สวัสดีค่ะครูหลีค่ะ วันนี้นะคะครูหลีจะมาสรุปคลิปเตรียมสอบกพรอบปี หกสี่ ค่ะ ว่าในปี หกสี่ รอบ Paper กับ Pencil เนี่ยที่กำลังจะสอบเนี่ยค่ะ จะมีหัวข้ออะไรนะคะ ออกสอบอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ข้อบ้าง ควรจะเน้นเรื่องไหนเป็นหลักนะ แล้วก็เกณฑ์การผ่านของแต่ละระดับของแต่ละวิชาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ อ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ วิชาแรกก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จะมีกันทั้งหมด สี่ วิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย อังกฤษ แล้วก็วิชากฎหมาย หรือที่เรียกว่าวิชา ลักษณะความรู้การเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน สามสิบห้า ข้อค่ะ เรื่องแรกก็เป็นอนุกรม สี่ ข้อ ก็คือการหาแนวโน้มตัวเลข คณิตศาสตร์ทั่วไป ห้า ข้อ ตาราง ห้า ข้อค่ะ เงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยดอกจันไว้เลย เยอะสุดๆ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าคณิตศาสตร์ควรเก็บเรื่องอะไร เรื่องนี้เลยก็คือเงื่อนไขสัญลักษณ์ค่ะ เงื่อนไขภาษา ห้า ข้อ อุปมาอุปไมยอีก ห้า ข้อ แล้วก็ operation หนึ่ง ข้อนะคะ แล้วก็ถ้าคนไม่เก่งคำนวณ เรื่องที่ควรจะเก็บก็คืออุปมาอุปไมยนะคะ เป็นหาการหาความสัมพันธ์ของคำนะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการคำนวณเลยค่ะ มาดูในส่วนของวิชาภาษาไทยแล้วก็วิชาภาษาอังกฤษค่ะ วิชาภาษาไทยเนี่ย สิบห้า ข้อนะคะ เป็นการเรียงลำดับประโยค ห้า ข้อ แล้วก็การตีความสรุปความไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั้นหรือเรื่องยาวรวมกันเนี่ยอีก สิบ ข้อ วิชาภาษาอังกฤษ ยี่สิบห้า ข้อค่ะ conversation เกี่ยวกับบทสนทนาให้บทสนทนามา แล้วก็ถามว่าควรจะเติมอะไรตรงเนี้ย ห้า ข้อ vocabulary ก็คือคำศัพท์นะคะห้าข้อ grammar ห้า ข้อ แล้วก็การอ่านสรุปความ reading อีก สิบ ข้อค่ะ ในส่วนของวิชากฎหมายหรือว่าวิชาความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยอีก ยี่สิบห้า ข้อค่ะ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองเนี่ย หก ข้อด้วยกัน ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน หก ข้อ พระราชกฤษฎีกาวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หก ข้อค่ะ ประมวลกฎหมายอาญาในส่วนของความผิดต่อตำแหน่งราชการนะคะ สอง ข้อ พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ สอง ข้อ แล้วก็ในส่วนของมาตรฐานจริยธรรม สาม ข้อ ถามว่าควรจะจำอันไหน ถ้าสมมติเรามีเวลาน้อยมาก สาม อันนี้หลักๆออกเยอะสุด วิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง บริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็กิจการบ้านเมืองที่ดี ถ้าจำได้จำหมด แต่ว่าถ้าจำไม่ได้เนี่ยหลักๆ สาม สามตัวเนี่ยออกเยอะที่สุดนะคะ เนี่ยถือว่าเกินครึ่งไปเยอะเลยก็คือ สิบแปด ข้อจากทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อนะ จากนั้นค่ะเรามาดูว่าถ้าเราจะสอบผ่านเนี่ยจะต้องทำแต่ละวิชาเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ ในส่วนเนี้ยครูก็จะแยกออกมาเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนของระดับที่ต่ำกว่าปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาตรีค่ะ เกณฑ์การผ่านเท่ากันเลย เกณฑ์การผ่านเท่ากันก็คือในส่วนของวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะคะ ในส่วนนี้จะรวมทั้งภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์เข้าไปนะ จะต้องมากกว่าเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มี ห้าสิบ ข้อต้องทำให้ได้มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ข้อ สามสิบ ข้อเนี่ยถือว่าผ่านละ ภาษาอังกฤษค่ะมากกว่าเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี ยี่สิบห้า ข้อต้องทำให้ได้ สิบสาม ข้อนะ สิบสอง ข้อตกนะ ต้องทำ สิบสาม ข้อ ในส่วนของวิชากฎหมาย วิชากฎหมายมากกว่าเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มี ยี่สิบห้า ข้อต้องทำให้ได้ สิบห้า ข้อ อันนี้คือขั้นต่ำที่จะต้องทำได้นะคะ ในส่วนของระดับปริญญาโทค่ะ วิชาแรกคือวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ที่บอกแล้วเป็นไทยกับคณิตรวมๆกัน ห้าสิบ ข้อเนี่ยเกณฑ์การผ่านอยู่ที่มากกว่าเท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องทำได้ถึง สามสิบสาม ข้อนะคะ ซึ่งมากกว่าในระดับปริญญาตรี แต่ในส่วนของภาษาอังกฤษกับ วิชากฎหมายเนี่ยเท่ากัน กับระดับปริญญาตรีเลยนะคะ ถามว่าข้อสอบแต่ละระดับแตกต่างกันไหมนะคะ ถ้าเป็นระดับที่ต่ำกว่าปริญญาตรีนะคะ ก็จะต่างกับปริญญาตรีกับปริญญาโท ปริญญาตรีกับปริญญาโทที่ครูเคยไปสอบสอบมาเนี่ยใช้ข้อสอบตัวเดียวกันนะ แต่ว่าเกณฑ์การผ่านจะแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าเป็นระดับที่เป็นพวกปวช ปวส กับปริญญาตรีเนี่ยข้อสอบก็ปวช ปวส เนี่ยจะง่ายกว่านะคะ ในส่วนนี้
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆค่ะ